สวัสดีครับผมอาจารย์นัทวันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดเสม็ดใต้นะครับ สำหรับวัดเสม็ดใต้นี้ก็อยู่ที่ตำบลเสม็ดใต้อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ในวัดพร้อมทั้งพาท่านไปสักการะบูชากราบไหว้ องค์พระศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อเป็นการเผยแผ่วัดและเผยแผ่อิงพระพุทธศาสนานะครับ ให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญถ้าท่านมีโอกาสก็จะได้เดินทางมา ร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันกับสถานที่แห่งนี้วัดเสม็ดใต้นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่กันเลยนะครับเอาช่วงนี้ไปกันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณสระกลางน้ำซึ่งอยู่ในอาณาเขตของวัดเสม็ดใต้แห่งนี้นะครับ เราก็พาท่านมาสักการะบูชาเพื่อเป็นการขอพรกับองค์หลวงพ่อพุทธโสธรแล้วนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่กลางสระน้ำแห่งนี้นะครับงดงามมากเลยนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับเราก็อยากจะขอเชิญชวนให้กับทุกท่าน ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาที่วัดเสม็ดใต้แห่งนี้นะครับอยู่ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะพาท่านไปด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณภายนอกของพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ก็มีอายุมาโดยประมาณเกือบสองร้อยกว่าปีเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ถ้าท่านมีเวลาพอเพียงก็เดินทางติดตามกันมาเลยนะครับที่วัดเสม็ดใต้ตำบลเสม็ดใต้อำเภอบางคล้าแห่งนี้นะครับ เพื่อเป็นการเผยแผ่วัดนะครับให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญได้ชมกันนะครับถ้าท่านมีโอกาสก็ติดตามมาเที่ยวกันได้ทุกวันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์หลวงพ่อพุทธโสธรแล้วนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่บริเวณวัดเสม็ดใต้แห่งนี้ เราก็อยากขอเชิญชวนให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวกันนะครับ มาทำบุญไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานกับที่วัดเสม็ดใต้แห่งนี้นะครับ ก็มีหลวงพ่อพระอาจารย์นบนะครับที่เป็นเจ้าวาดเป็นผู้ดูแลอยู่ในขณะนี้นะครับ ช่วงนี้เราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณองค์หลวงพ่อพุทธโสธรกันก่อนนะครับ สำหรับองค์หลวงพ่อนี้ก็ประดิษฐานอยู่บนดอกบัวบัวคว่ำบัวหงายนะครับ บนฐานที่สวยงามที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณในพระอุโบสถของวัดเสม็ดใต้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านมาสักการะบูชากราบไหว้เพื่อเป็นการขอพรกับองค์หลวงพ่อพระประธานนะครับ สำหรับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกนะครับ ซึ่งนำมาประดิษฐานอยู่ที่บริเวณในพระอุโบสถแห่งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นพระอุโบสถที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ มีอายุมาโดยประมาณเกือบสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ ไม้ซึ่งทาด้วยน้ำมันนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่คือหลังคาพระอุโบสถนะครับ สำหรับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ ต้นเสาแปดต้นนะครับ ซึ่งเป็นเสาของพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ เก่าแก่มากเลยนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ ให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญที่ท่าน ชมคลิปนี้อยู่ถ้าท่านมีโอกาสแล้วก็เดินทางมาเยี่ยมเยียนกับสถานที่วัดเสม็ดใต้แห่งนี้ได้เลยนะครับอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณองค์หลวงพ่อพุทธโสธรทั้งแปดองค์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่แห่งนี้นะครับ สำหรับองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนี้มีทั้งหมดแปดองค์ประจำวันเกิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไป สักการะบูชาเพื่อเป็นการขอพรกับหลวงพ่อนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสแล้วก็เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดได้ทุกวันนะครับ หรือท่านที่ชื่นชอบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามนะครับ เพียงแต่ท่านตั้งจิตอธิษฐานกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ท่านก็สามารถได้บุญกุศลอย่างเต็มๆเลยนะครับ ช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์หลวงพ่อพุทธโสธรอีกมุมหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่บนฐานดอกบัวบัวคว่ำบัวหงายนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาชมอยู่ที่บริเวณ วัดเสม็ดใต้อำเภอบางคล้าฉะเชิงเทราแห่งนี้เราหวังว่าทุกท่านคงจะอิ่มบุญอิ่มใจไปกับพวกเรานะครับ ในการติดตามรับชมกันนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสแล้วก็เดินทางมาเลยนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานี้ก็มีสถานที่วัดอีกหลายๆวัดนะครับ ที่ สามารถที่จะให้ท่านได้ท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนกับสถานที่ของวัดไปทั่วๆนะครับ สถานที่ของวัดเสม็ดใต้แห่งนี้ก็เป็นสถานที่วัดเล็กๆนะครับ แต่ก็มากด้วยบารมีนะครับ มากด้วยบุญมากด้วยกุศลเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อพระคุณเจ้าทางวัดทุกๆรูปนะครับ ก็ได้ดูแลพัฒนานะครับ สร้างเสริมวัดนี้ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ เหลือเวลาไม่นานแล้วเดี๋ยวเราจะอำลาพาจากกันแล้วนะครับ เราก็จะพยายามนำเสนอวัดและสถานที่ต่างๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ทุกๆคลิป เราก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านเป็นกำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับ ถ้าท่านถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยกันดูช่วยกันชม ช่วยกันติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์จักรพรรดิแล้วนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าศาลาข้างหอระฆังแห่งนี้นะครับ ส่วนบริเวณด้านล่างถัดลงมาหน้าฐานนะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็องค์ตรงกลางนั้นก็เป็นหลวงตามานะครับ ส่วนด้านขวามือนี้ก็เป็นหลวงปู่ดูนะครับ เราก็พาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ ของวัดเสม็ดใต้แห่งนี้มา พอที่จะสมควรแก่เวลาในไม่ช้านี้เดี๋ยวเราจะอำลาพาจากกันแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ก็ขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขณะนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่บริเวณ วัดเสม็ดใต้นะครับ ทางวัดเสม็ดใต้ก็ได้ สร้างขึ้นมานะครับ เพื่อให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญท่านที่มีโอกาสเดินทางมาแล้ว ก็จะได้มาสักการะบูชากราบไหว้เพื่อเป็นการขอพรกับหลวงพ่อพุทธโสธรนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ แนะนำสถานที่ให้กับทุกท่านได้เดินทางไปร่วมบุญกับทางวัดนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสเดินทางมาจังหวัดฉะเชิงเทราภาคตะวันออกนี้นะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าท่านมาวัดเสม็ดใต้เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านจะเดินทางไปที่ วัดโพวังค้านะครับ วัดโพบางค้าข้างเขาแม่ไก่หรือวัดแจ้งบางค้าท้าวเวสสุวรรณนะครับ หรือท่านจะเดินทางไปที่อำเภอพนมสารคามวัดโพใหญ่ท้าวเวสสุวรรณเช่นเดียวกันนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับตอนนี้กำลังโด่งดังนะครับ หรือท่านจะเดินทางไปที่วัดห้วยน้ำซับหรือพระธาตุวายโยหลวงพ่อปลดหนี้นะครับท่านก็ยังสามารถที่จะเดินทางไปได้อย่างสะดวกเลยนะครับเพราะว่า ถนนหนทางสะดวกมากเลยนะครับ สถานที่ต่างๆที่เราได้แนะนำให้กับทุกท่านถ้าท่านมีโอกาสก็ ขอเชิญเลยนะครับเดินทางไปร่วมบุญกับทางวัดได้ทุกวันกับสถานที่นั้นๆนะครับเราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญถ้าท่านมีโอกาสแล้วก็จะเดินทางไปร่วมบุญไปเที่ยวกันนะครับ หรือท่านยังมีเวลาพอเพียงท่านสามารถจะไปที่วัดเขาดินอำเภอบางปะกงได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ วัดนี้สวยงามมากเลยนะครับอยู่บนเขานะครับ เราก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามชมกันมาโดยตลอดนะครับและก็พร้อมทั้งถ้าท่านถูกใจแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เราจะได้นำเสนอคลิปใหม่ๆให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันตลอดไปนะครับ เดี๋ยวเหลือเวลาไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันแล้วนะครับ
ช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมอาจารย์นัทก็ต้องอำลาพาจากกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะครับ ท่านจะทำสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัท สวัสดีครับ